พยุงก็ไม่ลงก็ลงเรียว เรียวมันง่ายเนาะ มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปที่นี่ แต่เมื่อวานนี้เขาก็ดันดีๆนะ ดันเรียว คลิปละ 100 ค่ะ <laughs> โอ้ย ปวดแข้งปวดขา <laughs> ใช่ไหมนรที โอ้ย ปวดขาเมื่อไรจะถึงนั่นเด้ แต่ว่าดึกๆแล้วคงไม่ติดอ่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้พอเลิกงานปุ๊บก็กลับบ้าน แต่ก่อนนะกลับบ้านสนุกจริงๆนะ พอเลิกงานปุ๊บก็ โอ้โห จริง มาจริงๆ ยายยุงก็นั่งดู ว่าตาโตมันจะไปวิ่งตรงไหนอีกวะ <laughs> นั่งไปนั่งมา เห็นโฆษณา ต้องแนง โอ้ ไปเนาะ ตอนแรก แต่น้องคนที่ผ่านเขาก็บอกว่า ของป้ายุงเนี่ยก็ไปตั้งค่าได้แล้วนะ แต่ทำไมโฆษณาไม่เข้าก็ไม่ 3 ทุ่มแล้วถึงสระบุรี โอ้ย หนองคะนาก็ถึงบ้านเกือบเช้าด้วยเลยเด็เนาะ ใช่ไหมหนู เกือบเช้าเลยเนาะ ไม่งั้นก็เช้าเลยใช่ไหม ถ้ารถติด อุ้ย แต่เขาก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แวะมาทักทายยายยุงเด้อ ถามหาหมอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายแวน สวัสดีนะคะ ยานี่ยายยุงไปไม่ถึงเลยเด้อ แล้วของยายแวนก็ไปไหน <laughs> ว่าหม่อมชีวิตหม่อมก็อยู่ยังไง นี่แหละ พอป้ายุงไลฟ์สดจึงค่อยรู้ว่า โอ้ย กลับถึงบ้านก็ดึกเนาะ ฉัน ไม่ใช่จักจั่น จิ้งหรีด มีแต่เสียงจิ้งหรีด ซื้อนาฬิกา สิจะได้มีเวลา อะไรฮะ ยายแวนก็อยู่ตะลูกสนุกสนานแหละเนาะ ปีใหม่เนาะ ปีใหม่นี่ก็อย่างว่านั่นแหละ สุขสันต์วันปีใหม่จ้า ค่ะ คิดถึงคุณเด เจ้าชายบอกคิดถึง กลัวเสียเบียร์นี้ คุณยายแวนนะคะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงด้วยค่ะเด้อทุกคน ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแกล้งเขาเด้อ ไปแกล้งเขา ขอบคุณนะคะ คุณหมอ อันนี้เนี่ยไม่ได้หรอก เอาหมอ อันนี้ชิงที่หมอเตี้ยอยู่นี่ประมาณเท่าไหร่ เกือบ 20 อ่ะ 20 คนเลยทุกวัน ขอบคุณนะคะ เพราะเขาดูแลตรงนั้น ก็หลายเด้อ มีแต่คนใจดี น่ารัก น่ารักทั้งนั้นเลย นี่ ตอนนี้เกือบน้องเขาถึงได้แล้วก็ไม่รู้เนาะ ไม่ได้โทรไปคุยด้วย ไม่ได้อะไรนะ เมสเซนเจอร์ไปหา ไปถาม มีเวลาพยุงก็ไม่ลงก็ลงเรียว เรียวมันง่ายเนาะ มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปที่นี่ แต่เมื่อวานนี้เขาก็ดันดีๆนะ ดันเรียว คลิปละ 100 ค่ะ <laughs> นี่แหละยายเนาะ <laughs> ห่วงตั้งงานเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่แวะมาทักทาย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แวะมาทักทายยายยง เอาจริงๆพอนั่งแล้วมันก็พอห้อยขานานๆมันก็บวมเนาะเมื่อวานไปไหน เมื่อวานนี้วันเกิดลูกชายเจ้านายค่ะเลยโอ้ ตาโตตาโตคนน่ารัก <laughs> ดีใจด้วยเด้อโฆษณามาเลยน้องสาวค่ะน้องสาวเขาซื้อมาฝาก <laughs> ต้องใส่ให้หน่อยเขาจะได้ เออน่าซื้ออะไรไปก็เนาะอุ้ยเตรียมเสือเตรียมผ้ามาจะ3 วันที่แล้วเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ยายเวนถามกินก็ทำไป ดูว่ามันจะเป็นว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ ปีใหม่แล้วบ้านเขาดินไม่ฉลองนี่ ยังมันยังไม่ได้เวลาเลยค่ะ ไม่มีนาฬิกาถ้าเขาเช้าไปเมื่อเย็นมา ถ้าหนึ่งเองมันก็ไม่หมดจักทีนะ1 กิโลหนึ่งก็กินไม่หมดจักทีเพราะว่าพื้นฐานกินนะข้าวเจ้าเนาะมัน อย่างว่านั่นแหละมันเหมือนกันแต่เราก็ชอบ <laughs> ขอบคุณนะคะ แม่ก็ไม่มาใช่ไหมปีใหม่นี่ คือยังเงียบๆฮือ เลยยายว่าวันนี้ยายยุงได้ถูโทรศัพท์ก็เลย เปิดไปเปิดมา แต่หลายวันแล้วแหละของหนูเขาไม่ดีดมาหาประยุงนะเด้งไม่เด้งหนาฟีดมาเพราะนี่เด้งมาหา โอ้แสดงว่าวันนี้สีชมพูมันมานั่นน่ะนั่นมันมาไอ้นี่ประยุงแน่เลยนะประยุงแน่เลยใช่ไหม เออจะเออไม่ใช่จักรจันทร์จิ้งหรีดเออมีแต่เสียงจิ้งหรีด ซื้อนาฬิกา สิจะได้มีเวลาห้องค่ะ ทุกคน เจ้านายกับลูกน้อง สวัสดีนะคะ สวัสดีรอบห้องค่ะ ดีค่ะ ทุกคน ทำอะไรก็สู้ๆค่ะสู้เนาะ ตั้งใจทำนะคะ อันนี้ก็เลยวันนี้จักหน่อยเพื่อจะได้หายคิดถึงกันจะได้หายคิดถึงนรจีเนาะเนาะอังคณาเนาะ เนาะสมพอโต ขอบคุณนะคะ ของยายยุงพอ อันนั้นแหละ แต่มันติดเหลืองมันก็น่าจะหายแล้วแหละพอมาตอนหลังเขาบอกว่าอยู่ช่วงพักโฆษณา <laughs> เธอดูของยายยุงเธอดูของยายยุงนั่นแหละยายยุงว่าอ่ะเออห้องค่ะ ทุกคน เจ้านายกับลูกน้อง สวัสดีนะคะ สวัสดีรอบห้องค่ะ ดีนะคะ อันนี้ก็เลยวันนี้จักหน่อยเพื่อจะได้หายคิดถึงกันจะได้หายคิดถึงนรจีเนาะเนาะอังคณาเนาะ เนาะสมพอ สนุกสนานแต่ว่าคำอวยพรอะไรนี่ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ พูดไปเนาะ <laughs> อวยพรมาเองก็อวยพรไปนะ เนาะตาโต อะไรคุยกับตาโตต่อก็เลย เขาลาเลยนะพี่ยานี่นะเขาผิดเองโตเป็นผู้ใหญ่จักทีเลยนะ <laughs> เออ ได้ อย่าหัวเราะเองได้ อย่าหัวเราะเองได้ เออ ถึงไง พูดว่ายังไง คืออังคลี อังคณา อังคลี <laughs> จักสิเว้าจังใด เออ จักสิเว้าจังใด มันสิเป็น ยายยุงเดินไปแล้วก็เดินกลับมา พอไม่เข้าใจว่าพูดอะไร ฟังต่ออีก เออ นั่นแหละ จะเป็นอย่างนั้น ยายยุงดูให้ตะพึดตะพือเลย แต่ว่าถ้ามีเวลานะ ห้องค่ะ ทุกคน เจ้านายกับลูกน้อง สวัสดีนะคะ สวัสดีรอบห้องค่ะ ดีที่หมอเตี้ยอยู่นี่ประมาณเท่าไหร่ เกือบ 20 อ่ะ 20 คนเลยทุกวัน ขอบคุณนะคะ เพราะเขาดูแลตรงนั้น ขอนรที นี่น่ะ เห็นไหม พี่ตาโตเขาผ่านแล้ว เขาได้โฆษณาเขาแล้ว ยายยุงยังไม่ได้เลยเด้อ ยายยุง ไม่รู้ยายยุงเขาให้ยายยุงรออะไร เขาจะให้ตา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่น้องมุกดาเด้อ ถ้าโปรไฟล์เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้ค่ะ นั่นแหละ ข้าวแลงกับอะไรคะ จักวันนี้แม่แกงอะไรให้กิน <laughs> ยายแม่ ทักทายนะคะ ขอบคุณมากๆ เลย โอ้ยเนาะ เออ นี่ 3 ทุ่มแล้วถึงสระบุรี โอ้ย หนูคณาก็ถึงบ้านเกือบเช้าด้วยเลยเด็เนาะ ใช่ไหมหนู เกือบเช้าเลยเนาะ ไม่งั้นก็เช้าเลยใช่ไหม ถ้ารถติด อุ้ย แต่เขา <laughs> ยายยุงคิดถึงเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คิดถึงหมู่เลย ไลฟ์สดจักหน่อย ดีจังเลยเนาะ ตาโตได้โฆษณาแล้ว เดือนนี้ได้เยอะไหมนี่ เข้ามาหลายวันหรือยังหนู ต่างโฆษณาแล้วมันเปลี่ยนได้ใช่ไหม พูดถึงเรื่อง เพราะว่าเราตั้งค่าแล้วอะไรแล้วเนาะ พูดถึงเรื่อง ใช่ เมื่อตอนบ่ายที่ป้ายุงดูก็ยังเป็นสีเดิมไง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่น้องมุกดาเด้อ ถ้าโปรไฟล์เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้ค่ะ นั่นแหละ พอยายยุงขึ้นเวทีทีไรก็มาปุ๊บเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสมพร ขอบคุณนรที ขอบคุณชัยอิสระนะคะ ขอบคุณ ผ่านเมื่อวานนี้ ผ่านวานนี้ก็ได้โฆษณาเลย โอเค ดีใจเนาะ ดีใจ เออ แต่ของป้ายุงมันเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ช่างมัน รอต่อ เหนื่อยเลยไม่มีนาฬิกาเป้ยเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย แค่นี้แหละที่ เพราะว่าป้ายุงไปดูโปรไฟล์ทุกวันที่ เมื่อก่อนนะไม่ดู ตั้งแต่พลาดมาเนี่ย ที่ติดเหลืองมาไปเรื่อยๆ เอาไปได้เนาะ พูดถึงเรื่องมันก็สนุกดีนะ เออ เวลาเทศกาลกลับมาบ้านนี่ กว่าจะถึง โอ้ แต่ก่อนเป็นสาวเนาะ มันก็สนุกสนานนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย มีความสุขนะคะ ตลอดปีใหม่เลยค่ะเด้อ ทำอะไรก็ให้สมหวังตั้งใจดังปรารถนานะคะ โคราชก็คือจะติดแล้วเนาะ เพราะว่า โอ้ แต่ว่ามันเป็นทางสี่เลนหมดแล้วเดี๋ยวนี้ แต่มันก็ไม่แน่ พอมันติดแล้วมันก็ติดยาว เพราะว่ามันแค่ติดเหลืองแค่เขาคุยไลฟ์สดแล้ว แล้วเขาพูดผิดเท่านั้นเอง ก็ไม่น่าที่จะนานขนาดนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องอะ แต่ว่าประยุง หนาวไหมหนูมาตามทาง วันนี้เขาดินร้อนเด้อวันนี้ เอา มันจะหายหนาวแล้วไหม ขอบคุณนะ เดี๋ยวปิดไฟก่อน ขอบคุณนะคะ นี่ นี่ เอา นี่ ยังเสื้อตัวนั้นอยู่ แต่เพิ่งเปลี่ยนตอนเย็นนี่ใช่ไหม เพราะว่าตอนบ่ายประยุงยังดูเป็นหนูใส่เสื้อสีออกชมพูใช่ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายแวน สวัสดีนะคะ ยายนี่ยายยุงไปไม่ถึงเลยเด้อ แล้วของยายแวนก็พูด